สวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมง NBT 9 นาฬิกากับดิฉันพัชชา ภัทรเดชาธรรมค่ะรัฐบาลขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลเลขที่บัญชี 067-0-10330-6 ธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลค่ะ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเตรียมพิจารณาคดีทุจริตโครงการจำนำข้าวซึ่งมีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นจำเลยนัดแรกค่ะ เช้าวันนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดพิจารณาคดีครั้งแรกเพื่อสอบคำให้การนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นจำเลยในฐานความผิดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบสร้างความเสียหายแก่รัฐตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และพระราชบัญญัติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพุทธศักราช 2542 มาตรา 123/1 ที่ละเลยไม่ระงับยับยั้งโครงการรับจำนำข้าวสร้างความเสียหายแก่รัฐกว่า 500,000 ล้านบาทซึ่งขั้นตอนการพิจารณาคดีหากจำเลยเดินทางมาศาลจะอ่านคำฟ้องให้ฟังเพื่อสอบถามว่าจะให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธจากนั้นศาลจะกำหนดวันนัดตรวจพยานหลักฐานต่อไปแต่หากจำเลยจะไม่มาศาลโดยไม่มอบหมายผู้แทนหรือทนายความแจ้งศาลถึงเหตุขัดข้องตามขั้นตอนกฎหมายศาลพิจารณาออกหมายจับได้หรือจำเลยไม่มาศาลแต่ส่งผู้แทนหรือทนายความแจ้งเหตุถึงขัดข้องก็เป็นดุลพินิจของศาลที่จะพิจารณาขณะที่อัยการสูงสุดซึ่งเป็นโจทยื่นฟ้องได้เตรียมพยานบุคคลไว้10 ปากประกอบด้วยเจ้าหน้าที่รัฐและคณะกรรมการปปช.เพื่อยืนยันการได้มาซึ่งเอกสารราชการและประเด็นข้อกฎหมายรวมถึงพยานเอกสารและพยานวัตถุต่างๆค่ะ สภาปฏิรูปแห่งชาติเตรียมพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการปฏิรูปค่านิยมศิลปะวัฒนธรรมจริยธรรมและการศาสนาจำนวน2วาระในวันนี้ การประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติวันนี้จะเริ่มเวลา 10 นาฬิกาเป็นการพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการปฏิรูปค่านิยมศิลปะวัฒนธรรมจริยธรรมและการศาสนาในวาระปฏิรูปที่ 35 ศิลปะวัฒนธรรมเพื่อสร้างคุณค่าและมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศและวาระปฏิรูปที่ 36 ส่งเสริมความเข้มแข็งของสถาบันศาสนาเพื่อให้เป็นสถาบันหลักของสังคม ขณะเดียวกันเปิดโอกาสให้สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติที่ประสงค์จะขอปรึกษาหารือให้แจ้งความจำนงต่อเจ้าหน้าที่ก่อนจะเริ่มปรึกษาหารือตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาโดยมีเวลาคนละ 2 นาที ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะ ผู้นำโคลอมเบียตรวจพื้นที่ซึ่งเกิดโคลนถล่มทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 48 คน ประธานาธิบดีฮัวมานูเอล ซานโตสของโคลอมเบียเดินทางไปยังเมืองริโอซูซิโอซึ่งตั้งอยู่บนเทือกเขาทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศหลังจากเกิดฝนตกหนักทำให้โคลนถล่มลงมาทับบ้านเรือนประชาชนเสียหาย 30 หลังมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 48 คนบาดเจ็บอีกสาย 10 คนและยังมีชาวบ้านสูญหายอีกจำนวนหนึ่งโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากกองกำลังป้องกันภัยพลเรือนเจ้าหน้าที่หน่วยกาชาดและองค์กรบรรเทาทุกข์กำลังระดมกำลังค้นหาใต้ซากปรักหักพังของบ้านเรือนและกองโคลนสำนักอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะยังคงมีฝนตกในภูมิภาคนี้ต่อไปในช่วง 2-3 วันข้างหน้าแต่ปริมาณน้ำฝนลดน้อยลงแล้ว ทุกท่านสามารถติดตามชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ได้ใหม่ในเวลา 10 นาฬิกาสวัสดีค่ะ
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด